พวกเราเคยสงสัยไหมครับว่าการติดตั้งถังเก็บน้ำที่ได้มาตรฐานหนึ่งใบเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกขั้นตอนการติดตั้งที่ได้มาตรฐานที่ทางทีม M-TECH เราทำเลยครับ อันดับแรกเลยนะครับก่อนที่เราจะติดตั้งเนี่ยทีมของเราเนี่ยจะต้องมีการสำรวจนะครับซึ่งออกแบบตัวฐานรากนะครับหรือว่าออกแบบถังให้มัน matching กับพื้นที่นะครับเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยมีพื้นที่แคบบางพื้นที่อาจจะมีพื้นที่ที่กว้างครับการวางถังเนี่ยก็เลยค่อนข้างจำกัดฉะนั้นอันดับแรกเลยเราต้องสำรวจพื้นที่นะครับเพื่อที่จะดูการติดตั้งถังก่อนนะครับขั้นตอนที่สองขั้นตอนต่อมานะครับพอเราได้พื้นที่เสร็จแล้วนะครับทางทีม engineer เราก็จะมาดีไซน์ถังแล้วครับซึ่งดีไซน์ถังยังไงให้มันเหมาะกับหน้างานครับว่าดีไซน์ว่าจะต้องใช้ถังขนาดเท่าไหร่นะครับซึ่งขนาดตัวถังตัวนี้เราต้องคำนวณตามปริมาณการใช้งานของลูกค้านะครับซึ่งปริมาณการใช้งานแต่ละไซต์งานเนี่ยมันก็แตกต่างกันอันนี้ทีมเราก็ต้องเข้าไปคำนวณด้วยนะครับขั้นตอนที่สามพอเราคำนวณแบบออกมาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการสั่งผลิตที่โรงงานนะครับอันนี้เราก็จะมีแบบทางวิศวกรกับทางโรงงานเราก็จะโคกันนะครับในการผลิตออกมาเพื่อที่จะให้ได้ถังที่มีคุณภาพและมาตรฐานตามที่เราออกแบบหน้างานนะครับขั้นตอนที่สี่ซึ่งพอเราผลิตเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีการขนส่งมาที่หน้างานแล้วเราก็จะมีรถขนส่งครับเราก็จะเป็นรถเฮียบนะครับอันนี้เราบริการขนส่งทั่วประเทศเลยนะครับโดยมีรถของเราเองนะครับซึ่งการขนส่งการขนย้ายเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องแตกเรื่องรั่วหรือว่าเรื่องมาตรฐานการขนส่งเลยครับอันนี้มันจะดีมากนะครับแล้วพอเราขนส่งมาถึงหน้างานนะครับเราก็จะยกติดตั้งให้ด้วยนะครับขั้นตอนต่อมานะครับ ก่อนที่เราจะมาถึงนะครับย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งระหว่างที่เราผลิตอยู่เนี่ยเราก็จะมีการทำฐานรากนะครับซึ่งงานฐานรากเนี่ยเราก็จะมีคำนวณออกแบบให้ตาม drawing เลยนะครับซึ่งงานออกแบบฐานรากเนี่ยสิ่งที่เราคำนึงเลยก็คือความแข็งแรงของงานฐานรากนั่นเองนะครับหนึ่งการลงเสาเข็มที่ได้มาตรฐานนะครับเราต้องมีการลงเสาเข็มด้วยนะครับบางพื้นที่ที่ดินแข็งเราอาจจะไม่ต้องแต่บางพื้นที่เนี่ยเราต้องลงเสาเข็มด้วยนะครับจะเป็นเข็ม ไอ สิบห้า นะครับเข็ม ไอ สิบแปด นะครับซึ่งเราต้องลงเข็มด้วยนะครับที่มีความถี่ที่ได้มาตรฐานนะครับสองนะครับเราก็จะมีการผูกเหล็กนะครับเหล็กของเราที่ใช้เนี่ยเราจะเป็นเหล็ก ดี บี สิบสอง ซึ่งมันจะเป็นเหล็กที่มีความแข็งแรงและที่ได้มาตรฐานมันจะเป็นเหล็กเหมือนงานโครงสร้างเลยไอ้ตัวเนี้ยจะทำให้แข็งแรงมากและปูนที่เราใช้นะครับก่อนที่เราจะตีแบบเสร็จเราจะเทปูนเนี่ยเราใช้ปูนนะครับที่มีความแข็งนะครับเป็นปูน strength นะครับสองแปดศูนย์ขึ้นไปนั่นเองตัวนี้มันจะมีความแข็งมากนะครับพอเราเทปูนเราได้สเปคของปูนแล้วนะครับเราก็ทำการปรับฐานนะครับเราต้นฐานเราแห้งซึ่งพอฐานเราเสร็จแล้วนะครับจังหวะนั้นแหละครับจังหวะที่เราขนส่งมาจากโรงงานเราก็จะมายกติดตั้งที่นี่นะครับซึ่งติดตั้งที่ไซต์งานนั่นเองนะครับขั้นตอนต่อมาก็คือเวลาการติดตั้งของเรานะครับซึ่งเราก็จะมีทีมช่างเข้ามาเนาะเราจะมาวัดพื้นที่นะครับวัดตำแหน่งงานติดตั้งของถังนะครับเพื่อให้ถังเนี่ยวางให้เหมาะสมตาม drawing นะครับวัดขนาดท่อนะครับว่าท่อจะต้องเดินยังไงนะครับการวางถังเนี่ยต้องวางแบบไหนนะครับพอเราวางได้ตำแหน่งแล้วหลังจากนั้นนะครับต่อมาเราถึงจะทำการยึดพุกนะครับยึดพุกเรายึดเพื่ออะไรนะครับไอตัวพุกเนี่ยเป็นพุกเคมีนะครับไม่ใช่เป็นพุกธรรมดานะครับเป็นพุกเคมีป้องกันนะครับถังล้มเราเคยเห็นไหมครับบางครั้งเนี่ยถังมันอาจจะใบใหญ่ก็จริงนะครับแต่ถ้าเราไม่ยึดพุกเนี่ยบางครั้งเวลามีพายุเข้ามีลมแรงๆแล้วมันเกิดจังหวะที่ น้ำภายในถังเนี่ยแห้งนะครับจังหวะนั้นอาจจะทำให้ถังล้มได้นะครับแต่จริงๆแล้วทีม M-TECH เราสามารถยึดพุกให้ฟรีนะครับซึ่งราคาการยึดพุกเคมีนี่ผมบอกเลยว่าแพงมากแต่อันเนี้ย M-TECH เรา adjust เข้าไปให้ฟรีด้วยนะครับใน scope ตัวนี้นะครับหลังจากที่ทีมช่างเรายึดพุกเคมียึดพุกสี่ด้านครบหมดแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมีการต่อท่อนะครับการเดินท่อนะครับเดินท่อแต่ละถังเชื่อมกันหรือว่าเดินท่อจากน้ำเข้าน้ำออกนะครับจนกว่าจะไปต่อที่โรงงานหรือไปต่อที่บ้านได้นะครับแต่อย่างบางโครงการเนี่ยจะมีระบบ soft นะครับระบบ อาร์ โอ อันนี้ทีมช่างเราก็ลงติดตั้งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะบำบัดตัวน้ำดีเนี่ยให้มันสะอาดยิ่งขึ้นนะครับหลังจากที่เราติดตั้งท่อนะครับติดตั้งระบบ อาร์ โอ นะครับติดตั้งพวกนี้เสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นนะเราก็ test นะครับ test ระบบเพื่อที่จะ run ระบบดูนะครับว่าน้ำที่ออกมาเนี่ยได้มาตรฐานหรือเปล่าแล้วก็ตั้งถังไว้นะครับถังจุดไหนมีที่ชำรุดหรือแตกเสียหายรั่วหรือเปล่าอย่าลืมนะครับถ้าใช้ M-TECH เนี่ยถ้าถังมีปัญหาเนี่ยเรายินดีเปลี่ยนใบใหม่ให้เลยนะครับถ้าเกิดจากกรณีการผลิตเท่านั้นนะครับผมเราเปลี่ยนใบใหม่ให้นะครับซึ่งเราจะรับประกันแล้วเรามั่นใจในถังเรามากอันนี้มันแตกต่างจากที่อื่นมากนะครับพอหลังจากที่เราใช้งานไปนะครับเราก็ยังมีการรับประกันต่อเนื่องอีกสิบปีนะครับอันนี้คือความคุ้มค่าที่ลูกค้าจะได้มากนะครับไอ้ตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่เราแตกต่างจากตลาดทั่วไปนะครับหลังจากนั้นที่เราใช้งานเนี่ยน้ำของเราที่ได้ก็จะสะอาดแล้วก็มีความมั่นใจแล้วก็ลูกค้าก็ไม่ต้องมาตามซ่อมไม่ต้องมามีปัญหาในการแก้ไขปัญหาตัวถังแก้ไขปัญหาระบบน้ำที่หลังนะครับใช้ของเรานะครับตั้งแต่ออกแบบเริ่มต้นติดตั้งนะครับจนบริการหลังการขายอันเนี้ยเรามีครบจบสโคปเลยนะครับถ้าใครสนใจหรือว่ามีปัญหาเรื่องน้ำหรือว่าต้องการถังเก็บน้ำที่มีคุณภาพนะครับเก็บน้ำสะอาดก็สามารถติดต่อ M-TECH มาด้านล่างนี้ได้เลยครับเรามีทีม Engineer ทีมผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำครับผมอย่าลืมนะครับถังดีมีมาตรฐานต้อง M-TECH เท่านั้นครับผม